แต่ว่าหมายถึงสื่อถือสองกระบอกไม่ได้ไงอ่าเรามาดูผมมันก่อน เยสผมโคตรเท่เลยอะครับ มีแว่นตา มีรองเท้า มีกางเกง กางเกงเหมือนชุดสูทสีดำเลยนะ เราดูชุดมัน เย็ดเค โคตรเท่เลยอะครับ แบบชุดคลุมอะครับ โอ้หล่อเกินเย็ดอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย เอ้า มันไม่ขึ้นสุดยอดไปเลยเหรอครับ ฮะ ผมคิดว่ามันแปลกๆนะ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมทั้ง ยี่สิบ ล้านคนที่รักในเกม Free Fire เหมือนพี่นะครับผมนะ ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับผมก็ไปกันเลย let's go อ่าก็ เข้ามาที่เอ่อหน้าตัวละครแล้วใช่ไหมครับผมก็มาที่ปฏิทินเลยนะครับผมก็จะอยู่ในด้านกิจกรรมทางด้านซ้ายมือนะครับผมก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้ดีกว่าครับผมมันก็ยังอยู่ในช่วงของโคโรโนอยู่นะ อ่า ก็จะเป็นกิจกรรมซิ่งคล่าข้ามกาลเวลา โอ้โห แม่งเท่จริงๆนะครับ ผมขาวมันนะโคตรเท่เลยนะ อ่า ก็ระยะเวลานะครับผม สิบเจ็ด ธันวานะครับ ถึง ยี่สิบสี่ ธันวา โห ก็เตรียมไป เขาเรียกว่าจับไปจองได้เลยนะครับผม หมวกผมขาวไม่ได้เรียกว่าหมวกดิ คือว่าเท่มากๆเลยนะครับ ทรงนี้ น่าจะได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับผม อ่า จากที่ดูรีวิวมาก่อนหน้านี้ ก็ทางซ้ายเปิดเพลงนะ ตาตาตาแต่ว่ามันดังไปนะครับผม เดี๋ยวมันจะกลบเสียง อ่า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องหมายอะไรก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบอกนะครับผม ก็นี่แหละครับระยะเวลาสามารถเลือกสุ่มได้หนึ่งและห้านะครับผม โทเค็นนะครับผมไปใช้สำหรับแลกรางวัลใหญ่ อ่า หากได้รับรางวัลที่คุณต้องการคุณสามารถนำรางวัลมาแลกเป็นจำนวน อ๋อได้ อ่า โอเค ก็ทุกคนน่าจะรู้นะประมาณนี้แหละครับว่าไอกระเป๋าเนี่ยเราสุ่มของมาใช่ไหมห้าครั้ง อ๋อสามชิ้นนะมันก็จะแลกได้อีกกล่องหนึ่งเราก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะเนี่ยไอเนี่ย อ่าไอเกตเนี่ยครับ อ่า แล้วตัว L นี่ก็จะเป็นประวัตินะครับ เรายังไม่ได้สุ่มเราก็จะไม่มีประวัติการสุ่มนะครับผม อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการลีลานะครับผม เราก็มาลองเซิร์ฟเซิร์ฟกันเลยครับหนึ่งที ผมมี อ่า ผมมีเท่าไหร่วะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เพชรนะครับผม มา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มห้าครั้งกันเลยนะครับผม โดยการ กดสีม่วง เราก็กดว่าไม่ต้องเตือนอีก แต่เราจะไม่กดนะครับ เราก็กดไปเลย โอ้โห คือแบบว่าเพื่อนๆ spin again เขาเรียกว่า spin อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็กดไปหนึ่งครั้งแล้วครับผม สองครั้ง โอ้โห เกลือชัวร์ spin ครั้งที่สาม โอ้โห เอาอย่างครับผม กดไป เอ้ย ได้มาหนึ่งครับผม เพราะว่าทางซ้ายมันเคลื่อนมานะผมเห็น อ่า แล้วกดอีกครับผม กดไป โอ้โห ไม่มีเลยนะ เงียบกริบเลยนะ spin อีกครั้ง เอาละครับผม ตอนนี้ก็เหมือนจะ เหมือนจะกินเหี้ยวนะ เราก็ ไม่ต้องกดละ โอ้โห ตอนนี้คือผมสุ่มไปทั้งหมด อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าร้อยแล้วนะครับผมก็คือว่าได้มาแค่อันเดียวเองดวงไม่ค่อยดีเลยรู้สึกเนี่ยเอาละครับกดอีกห้าครั้ง ไม่ได้เลยนะครับผมกดอีกห้าครั้ง โอ้โหกดอีก ไม่ได้เลยนะครับผมดูได้เลยนะผมสุ่มไปแล้วประมาณ โอ้โหแต่ว่าก็จะเอาให้ได้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดร้อยละสำหรับคนที่ดวงดีก็ดวงดีไปครับผมแต่รู้สึกว่าไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่แล้วนะ เออ จี เอ็ม เกินไปบางทีอะ จี เอ็ม เฮ้ย เกินไปนะ จี เอ็ม จริงๆผมหมดไปหนึ่งพันเพชรแล้วนะได้มาสองอันโอ้เกินไป จี เอ็ม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โหจบแล้ว เหลือหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมก็ เฮ้ยคือแบบหมดไปหนึ่งพันเพชรนะได้มาแค่นี้เองอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ในกระเป๋าดีกว่าครับเขาเรียกว่าได้หรือเปล่านะครับไอ้ที่เราใช้แล้วก็ส่งไปห้องแต่งตัวนะครับผม อ่าลูกซองที่แท็กกับอันนี้เดี๋ยวผมขอส่งไปกล้อง ห้องแต่งตัวก่อนละกันครับผมอ่าส่งไปเลยส่งไปอ่าแล้วเราก็มากดแลกต่อนะครับผม ที่ตรงนี้ แล้วเราก็มากดเลือกทั้งหมดนะครับผมแล้วเราก็กดไปเลยสี่สิบแปดชิ้นเราก็จะได้มาสิบหกครั้ง อุ้ยได้มาครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย ไหนวะ นี่ครับผมได้มาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนะโทเค็นนะครับ อ่าก็กดไปแล้วเราก็ยังมันก็ยังมีอีกนะครับผม เราก็กดเลือกทั้งหมดไปแล้วเราก็กดสุ่มอีกปึ้ง โอ้โห ยับเลยครับคันนี้ อ่ะตอนนี้ก็ผมเหลืออีกสองครั้งนะครับอีกสองไอเนี้ยอ่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมออกไปขอเติมเกมก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเข้ามาใหม่นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเติมเสร็จเลยโอเคป่ะ เอาละครับผมแล้วผมก็เติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าก็วันนี้ที่พี่เติมไปนะครับผมพี่ได้ออกยานพาหนะครับอ้าวยานพาหนะไปไหนวะอ่าได้เป็นบิ๊กฟุตมานะครับผม ซี อาร์ เซเว่น เฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่โอเคเราก็มากันที่เดิมเลยนะครับผมกิจกรรมแล้วเราก็มาไอเนี่ยกิจกรรมข้ามเวลานะมันกินเพชรพี่มากๆเลยนะครับผม โอ้โหก็กิจกรรมที่มันตัวนี้นะที่มันน่าสนใจก็น่าจะเป็นผมขาวกับไอที่เนี่ยนะครับเซตเนี่ยครับ I Heart You เนี่ยแหละมั้งน่าจะมีแค่สองอย่างนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลยดีกว่าครับผมมีเอ่อห้าสิบห้าเพชรใช่ไหมเดี๋ยวผมมาลองมาสุ่มหนึ่งครั้งก่อนปึ้งโอ้โหไม่น่าจะออกเลยตรงเนี้ย อ่ะยี่สิบห้าเพชรอีกทีนึง ปึ้งโอ้โหออกยากจริงๆนะรู้สึกอ่ะ รีก่อนรีก่อนทำไมวันนี้ โอ้ขายแบบเป็นชุดกว่านะ สองพัน เพชรนี่คือยังซุ้มยังคุ้มอีกนะเนี่ยรู้สึกนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดไม่แจ้งเตือนดีกว่า ปาดโอ้โหเงียบกริบเลย เอาเอาไหม สู้ตาย เอ้ย อ้าว ไม่ได้อะไรเลยเหรอ โอ้โหผมหมดไปเก้าร้อยแล้วอะครับยังไม่ได้อะไรอีกแล้วอะ เฮ้ย เกินไป จี เอ็ม อันนี้คือกระเป๋านี่ผมยังไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่งเข้าไปห้องแต่งตัวก่อน อ่า เราก็มาหมุนกันก่อนนะครับผม เลือกทั้งหมดเลย หมุน โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย จี เอ็ม จี เอ็ม ครับ ขอร้องแล้ว ปึ้ง โอ้ย เซ็งอะครับ เซ็งจัดจัดเลยตอนนี้ ไป ห้าครั้ง โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยอะ ปั้ง โอ้โห ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยครับ เฮ้ย มาละ เหลืออีกหนึ่งครั้ง ผมมีโอกาสอีกสี่ครั้ง ผู้ชมคิดว่าจะได้ไหมครับ ก่อนจะดูนะครับ เอ้ย ก่อนจะไปชมว่าผมได้ไม่ได้ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่าผมได้หรือไม่ได้นะ อ่า เดี๋ยวผมลองมาแลกก่อน อ่า หมุนไป ปึ้ง โอ้ย จี เอ็ม จริงปะเนี่ย ไอ้ โอ้โห ครบแล้ว กว่าจะได้ โอ้ ผมได้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงแรกเนี่ย ได้มาสองชิ้นเลยนะ เออ ก็รอบก่อนได้มาชิ้นหนึ่ง แล้วก็รอบนี้ได้มาอีกชิ้นหนึ่ง โอ้ ก็สุดยอดไปเลย เดี๋ยวผมจะกดรับ อ้า กด สุดยอดไปเลย อ้าว ไอสัตว์ ทำไมมึงเงียบอย่างเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมลองแลกดิว่ามันได้อะไร โอ้โห ได้อาหารมา มันก็แลกไม่ได้แล้วอาหารหมา ผมกดเข้าห้องแต่งตัวเลยนะครับผม โอ้โห อะไรวันนี้ มันหมดไปเท่าไหร่วันนี้ ผมมีประมาณ สองพันสองร้อย ใช่ไหม โอ้โห สองพันสองร้อย เพชร เดี๋ยวสี่ร้อยก็ ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย ผมหมดไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เลยเหรอ ใช่เปล่าวะ เฮ้ย ผมหมดไปเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยอะ แบบสุดยอดอะ แบบ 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 ไม่ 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 เฮ้ย มันไม่ได้สุดยอดแบบนั้นไง มันกินตังค์แบบสุดยอดอะ พูดไม่ออกเลยอะ พันแปดร้อย นะครับ ชุดเดียว โอ้โห ก็คลิปนี้นะครับ อาจจะลงช้าไปหนึ่งวันนะครับ แต่ถ้าทุกคนช่วยกันดูนะครับ ก็ถ้าทุกคนรักใน Free Fire นะครับ รักใน เอ่อ ช่องนี้นะครับ <laughs> ก็ฝากกด กดไลค์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิด เฮ้ย ไปเปิดสองควงก่อนดีกว่า ได้ ได้มาสองอัน ไม่รู้ได้ถาวรไหม เฮ้ย ถาวร อ๋อ ไม่ใช่ อ่ะ ตกใจ ตกใจ เดี๋ยวผมใช้ทันทีแล้วกัน ผมมี เอ่อ ลูกซองไอ้สีชมพูนะครับ อ่า เฮ้ย อ๋อ ตกใจว่ามึง กูว่าคนดูก็ตกใจอย่างเงี้ย อ่า ซี อาร์ เซเว่น โอ้โห โคตรเท่เลยปืนอักคู่ด้วยนะ นี่ปืนคิดหรือเปล่า เวกเตอร์หรือเปล่า มันถือคู่ได้เหรอ เฮ้ย อีกหน่อยอ่ะ มันน่าจะถือปืนคู่ได้นะ แล้วมันก็ถือได้นี่หว่า เออ ใช่ แต่ว่าหมายถึงถือ ถือสองกระบอกไม่ได้ไง อ่า เรามาดูผมกันก่อน เยส ผมโคตรเท่เลยอะครับ มีแว่นตา มีรองเท้า มีกางเกง กางเกงเหมือนชุดสูทสีดำเลยนะ เราดูชุดมัน เย็ดเค โคตรเท่เลยอะครับ แบบชุดคลุมอะครับ อื้อหือ โอ้ หล่อเกิน เย็ด อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย เอ้ามันไม่ขึ้นสุดยอดไปเลยเหรอครับ ฮะผมพี่พี่ว่ามันแปลกๆนะ ปรึ้งเย็ดเค เอาละครับก็ ก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมกับการสุ่มนะครับพี่หมดไป หนึ่งพันแปดร้อย เพชรโอ้โห ถ้าเทียบเอาดีๆ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนี่มันก็โหเกือบเกือบหกร้อยนะห้าร้อยนะห้าร้อยได้เลยนะครับ อืมก็สามร้อยมันได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ ก็โอ้โหนี่พี่หมดไป สองพัน เหลือมาสองร้อยก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วครับเอ้ยประมาณห้าร้อยบาทชุดนี้นะห้าร้อยบาทนะครับที่ยืนถืออยู่เนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยครับเจมก็ไปแล้วครับผมพี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับในการเสีย เงินแต่ละคลิปเนี่ยห้าร้อย ห้าร้อยแต่ว่าการสร้างรายได้พี่ก็ยังไม่ค่อยจะเกิดขึ้นเลยนะครับผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายรักทุกคนที่ติดตามนะครับจุ๊บๆ